มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ มะยัง ภันเต มหาเถรัง วันทามะ
ตั้งใจฟังให้สำเร็จประโยชน์นะครับ มีเพื่อนกันอยู่สองคน เป็นโจร ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ โจรกรีดกระเป๋า ตาม ที่คนไปเยอะๆเขาจะไป มีมีดมีอะไรไปกรีด เอาของมีค่าของคนอื่นนะครับ สองคนนี้ ทำโจรกรรมอยู่ด้านนอกมันลำบาก พอทำไปบ่อยๆเข้ามันก็ชักจะเริ่มตันทิศทาง ก็เลยคิดไปที่วัด เพราะว่าคนไปวัดเขาก็มีห่อทรัพย์ไปด้วย แต่ก่อนเนี่ยห่อทรัพย์เขาจะ ใส่ผ้าที่เขาห่มไปเนี่ยขอดไว้ นึกออกไหมเราเอายางรัดเหรียญเป็นเด็กสมัยก่อน ไม่มีกระเป๋าใส่ โจรกรีดห่อผ้านี่แหละนะครับ ห่อทรัพย์นี่แหละ แต่วันหนึ่งไปที่วัดเนี่ย คนหนึ่ง ไปนั่งฟังในเวลาที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรมพอดี เขาตั้งใจฟัง ตอนแรกตั้งใจมาโจรกรรมแต่พอได้ยินกระแสธรรม ก็เลยฟังบรรลุเป็นพระโสดาบัน เลยเลิกอาชีพ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยก็ไป พระพุทธเจ้าก็เทศอยู่เหมือนกันแต่เขาก็จ้อง จังหวะคนเผลอก็เลยไปได้มาห่อหนึ่ง กรีดไปแล้วเนี่ย มานับดูคิดว่า เลี้ยงครอบครัวแบบอิ่มหนำแบบดีๆเลยเนี่ย ได้วันหนึ่ง ออกนอกวัดไปก็เอามาอวดเพื่อน ไหนแกได้อะไร คนที่บรรลุธรรมเราไม่ได้อะไร นะเราไม่ได้จ้องที่จะไปหาทรัพย์เราตั้งใจฟังธรรม คนนั้นก็ตำหนิเพื่อน โง่เอ้ย แทนที่จะได้เงินไปเลี้ยงดูครอบครัวแล้วได้อะไรล่ะฟังธรรมเขาก็ไม่พูดเพราะไม่ใช่คนขี้อวด แล้วอีกอย่างคนที่มีจริงเขาก็ไม่อวดใช่ไหมครับ พอเขากลับบ้านก็เลยไปเล่าให้คนในครอบครัวฟัง แล้วก็คนในครอบครัวก็เชื่อฟังนะ เขาก็บอกว่าตอนนี้เราต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วไปฟังธรรมก่อนก็เลยพากลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็มาเล่าเรื่องเพื่อนที่ปรารภกับตนเองให้พระพุทธเจ้าฟัง แล้วก็แจ้งว่าตนเองเนี่ยไปเล่าให้ คนในครอบครัวฟังแล้วก็มาที่นี่ พระองค์ก็ตรัส โยพาโล มัญญติพาลยัง ปัณฑิโตวาปิเตนะโส ผู้ใด เป็นคนเขลาโยพาโล ผู้ใดยังเขลา มัญญติย่อมสำคัญ พาลยัง ซึ่งความที่ตนยังเขลา ปัณฑิโตวาปิเตนะโส ผู้นั้น เป็นบัณฑิต เพราะเหตุที่สำคัญนั้นได้ จะเป็นบัณฑิตได้หรือตอนนั้นก็เป็นเช่นกับบัณฑิต เพราะผู้ที่เป็นบัณฑิตบางฐานะท่านก็บอกว่าเห็นสิ่งที่มีโทษโดยความเป็นโทษ ก็เรียกว่าเริ่มเป็นบัณฑิต ท่านขยายความบอกว่าถ้าสำคัญเช่นนี้ ก็เข้าไปหาไปนั่งใกล้ผู้รู้ นะทำบ่อยๆเข้าต่อไปก็จะเป็น ฉลาดเป็นบัณฑิตจริงๆ ที่มีระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง เข้าถึงโลกุตตรธรรมได้ เรียกว่าเขามีแววฉลาด มีแวว ที่จะเป็นบัณฑิต พาโลจะปัณฑิตมานี ผู้ใดเขลา ปัณฑิตมานีสำคัญว่าตนเองฉลาด เจ้าเพื่อนกันเนี่ยเข้าใจว่าตนเอง ฉลาดเพราะว่าไป จ้องหาคนเผลอแล้วก็ได้ทรัพย์มาเลี้ยงครอบครัวสเวพาโลติวุจติ ผู้นั้นแล เราเรียกว่าสเวพาโลติเราเรียกว่าเขลา แต่ถ้าจะให้ ถึงความหมายก็คือว่า เขลาไม่มีแววและไม่มีทางจะฉลาด เรียกว่าโง่ดักดาน ถ้าเรียกว่าถ้าจะแปลพาโลว่าเป็นคนพาลตามทับศัพท์ ก็แปลว่าพาลหมดสิทธิ์เป็นบัณฑิต แต่ผู้ใดยังไม่ค่อยรู้ คือพาลศัพท์เนี่ยแปลว่า เยาก็ได้ แปลว่า เขลาคือยังไม่ค่อยรู้มากก็ได้ แปลว่าคนพาลเลยก็ได้แล้วแต่ ในที่นี้ก็ขอใช้อรรถว่าเขลา ถ้าสำคัญว่าเรายังไม่รู้เรื่องอีกตั้งเยอะ ก็ค่อยๆเพิ่มความรู้ อันนี้มีแววฉลาด คนทรงพระไตรปิฎกก็ไม่ได้มาจาก อูแวอูแวออกมาก็มาทรงพระไตรปิฎกเลยนะครับ นะ เดิมทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเราไม่รู้ แต่พอได้ยินได้ฟังเบื้องต้นเนี่ยเราจะรู้ว่าเรามีเรื่องไม่รู้อีกตั้งเยอะ นะก็จะเปิด เล่มนู้นเล่มนี้อ่าน ถามคนโน้นคนนี้ เพื่อถือเอาความหมายที่ดีขึ้น ส่วนคนที่คิดว่าตนเอง ไม่จำเป็นต้องไปรู้อะไรอีก นะอันนี้เรียกว่าเขลา แล้วก็หมดทาง จมอยู่แค่นั้นแหละดักดานอยู่แค่นั้น นะครับ พอฟังโอวาทนี้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติของเขาด้วย มหาชนที่ยังอยู่ที่วัดตอนนั้นด้วย ได้บรรลุธรรมมากมายเลยนะ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เราก็ได้แนวทาง จากพระโอวาทนี้ว่า เมื่อเราได้ยินได้ฟังได้ศึกษาได้เรียนก็จะค่อยๆรู้ว่า มีหลายเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องใกล้ตัวเนี่ย เรื่องตัวเองนี่แหละ นึกว่าตนเอง มีความรู้มากไม่ใช่เลยนะครับเรื่องตนเองเนี่ยไม่รู้ไอ้สำคัญที่สุดคือไม่รู้ตนเองนี่แหละ นะ แล้วมันจะนำมาซึ่งทุกข์หนัก ไม่รู้ก็หลงหลงแล้วก็ยึดยึดแล้วก็ไปทำตามหลงตามยึด ก็ยิ่งมืดมนอนธการนะครับ นี่แหละนะ ก็ หมั่น สั่งสมเพิ่มพูนความรู้ ก็จะเป็นบัณฑิตได้แล้วก็ค่อยๆเพิ่ม กำลังแห่งความเป็นบัณฑิตยิ่งยิ่งขึ้น ขอทุกท่านจงเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรมในการใช้ชีวิต จงเลือกพระสัทธรรม ประดับชีวิตอยู่ทุกวัน แล้วก็รักษาความยินดีของตนเอาไว้ สุดท้ายก็ถึงความเจริญโดยยิ่งในพระสัทธรรมโดยทั่วกันเทอญ